สบายดีพี่น้อง เวทีเฮา เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วขึ้นไฟ
ที่ดีทำดีนะคะ ทุกคนขอให้โชคดีเหมือนกับตลาดรวยทรัพย์นะคะ ที่ดีทำดี
สุดยอดเลยอีหล่ะ
ไปกินซาลาเปาทอดน้ำหรือยัง เรียบร้อยค่ะ ลูกละ10 บาท อิ่มจานข้าวจานหนึ่ง ไม่เคยเห็นนะที เออ ไม่มี ไปติ่งต้องไปซื้อฝากพยุทธ์นี่เดี๋ยวเห็นพยุทธ์กินข้าวนะโอ้เป็นตาแซ่บนะพี่น้องใส่ปาก ร่วมง่วมเลย บ้าวเดชเราดูพยุทธ์กินข้าว จะแซ่บแท้
อันนี้พกมาจากบ้านจ้ะ
พิเศษวันนี้เรามีดาราขายอ้อ
สิค่ะสิซื้อต่อบ่แม่
สิไปซื้อต่อได้บ่คะขายต่อบ่
เราเจอฉากนั้นอยู่แล้วขึ้นมา
จะซื้อต่อเหรอ ตัวละพันเลยนะ อ๋อ บุรีจะซื้อเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้40 บาท
หวานจัง หวานมาก ที่ราจำมันยังไง
ได้เลยค่ะกาแฟ
ก็ไปถาม ถามเพิ่นเลยแต่ว่าหมอลำมา หน้าเขาเจ้าไหน
โอ้ยคอลเลกชันใหม่ยังไม่ได้เลยเนี่ย นี่เนี่ยอันที่กระเป๋านี่ยังไม่เคยได้เลย แม่ เอาไปติดกีตาร์แล้วไปเล่นที่ร้านลูกค้าถามเอามาจากไหนสติ๊กเกอร์ นี่ไงสวย ขอบคุณครับ นี่ครับผม
แล้วหน้าตาคิวอาร์โค้ดมันคือกันเบิดพร้อมเด้
ยังซื้อเอา
ต้องกดหัวใจไว้บ่ไม่หน่อยกดหัวใจไว้ อันนี้เสื้อของพ่อใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
พอแล้ว ไปไป ได้เลย พาไปทำขนม
เรียบร้อยจ้า
แม่แม่บีพอตาเรา เราจอยอะไรเนี่ย ทิมพุงเราจอยแล้ว
มาดูครับ
ไปหาเราทำไปหน่อยว่าเราแพ้ เราจะบันเราไป ไปบางแม่ก็นั่งชื่อเลยเพราะว่ามันเป็นไข่ไข่
แต่ว่าของแกยังรู้ตัวไง
ไว้เจอกันใหม่
แต่ว่าเขาไปดูตอนเขาระยะนอนแล้วไม่ได้ลูก
แต่
นี่เรายัง แต่ว่าเราคือปลาดุกแห้ง ยาเรามันจะเลย
กินบ่ยา
บัดย่ามจะเสียละหาหมูกินซอยบัดย่ามยาเสียละว่าหมูหลัง
หลายคน เอาไม้อย่างหลายแท้
เวทีต่อ เราไปดูเวทีต่อ ไฟพี่น้องเหลือไฟ แต่ว่ามื้อนี้แล้วเร็วอยู่เด้พี่น้อง จารย์นักดนตรีก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นสแตนบายแล้ว
นอนอยู่ในกล่อง
บอดมากพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง